สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ ทีนี้ก็ พามาดูรถ หกโลครับสวยๆ ทีมงานต้นไทยเจริญครับมาดูการใส่ดินของเขาครับ ก็ใส่กี่ตักแล้วเนี่ย ใส่ คล้ายๆงานเหมาเลยนะครับ ผมเห็นใส่ เมื่อช่วงเช้านะครับ ตัวนี้ก็ได้มีโอกาสมานั่งรถเสียต้น อ้าว คันนี้เป็นฮีโน่เมกาสองร้อยสิบครับเสียต้นหัวตัวท็อปเลยครับ อูสงวนศักดิ์ครับคันนี้ เดี๋ยวไปนั่งรถกับเสียต้นนะ อ้าวใส่อีกป๋า เดี๋ยวเดี๋ยว ห่วยมาให้ไปนั่งบ่ โอ้ไปแล้วครับ อ่ะไม่ไปก็ได้ อยู่นี่แหละ โอ้ มาแล้วครับอีกคันครับ ทีมงานนี้ใช้รถอยู่สงวนศักดิ์ ทุกคันเลยนะครับ ทีมงานเสียต้นเนี่ยวันนี้รถมาไม่ครบครับ ขาดไปสองคัน คันหนึ่งติดวิ่งทรายครับ คันหนึ่งก็ ติดธุระส่วนตัวนิดนึงครับ โอ้ฝุ่น อันนี้ก็ครึ้มๆครับเหมือนฝนจะตก อ้าวไป โอ้ ดูครับรถใหญ่ๆนี่วิ่งแค่นี้สบายเลยครับ รถใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆดูครับดูงานใส่ของเขาครับ ใส่เหมือนงานเมาเลยครับ อ่ะโอเคครับ พักเที่ยงกันแล้วเดี๋ยว พาไปดูที่เทนะครับ อ๋อตอนนี้เสียต้นกำลังกินข้าวอยู่ ไม่กินข้าวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เดี๋ยวเราหมอเขาอยู่เรื่องหมอเขา ฮะ หมอเขาอยู่ท่านเลย อ๋อ อุตส่าห์มาอย่างเดียว กูไปกินก๋วยเตี๋ยว นี่ เกาเหลาเกาเหลา
ตอนนี้เสียต้นกำลังกินข้าวครับ เดี๋ยวมาดูหกล้อคันนี้ก่อน โอ้คันนี้สวยมากครับ คันนี้ของเสียต้นครับ สวยมาก ร็อกกี้ในตำนานครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในก่อน โอ้ สวยสวย นี่ครับท่อเฟสสามอีก คันนี้วนท่อด้วยนะครับ อ้าว รถอีซุแต่ฝาครอบล้อฮีโน่ <laughs> มาแล้วครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็ลุยงานกันต่อครับผม วันนี้ เอฟ ซี เสียต้นเยอะมากเลยเนี่ย เดินทางมาครึ่งกิโลครับ เดินลัดป่าลัดเขามา ตามมาดูรถหกล้อครับ ห่วยคือไปไกลเถอะ โชเฟอร์กำลังเติมไฮดรอลิกครับ โชเฟอร์ไปขับแมคโคร เอาละครับ หลังจากกินข้าวก็เริ่มงานกันต่อครับ โอ้ยตะลุ่มเลย เฮยเกลเฮยเกล รถใครมาทำอะไรมาสอนแนมอะไรหรือเปล่านะ แมคโครนี่ ก็ทำงานทุกวันได้วันละหมื่นสบายๆเลย โอ้ เมื่อวานก็ฟาดไปร้อยยี่สิบเที่ยวครับเสียต้น ดินสวยมากเลยนะครับ ลอกเอาแต่หน้าดินเลยครับ อ๋อ ได้จะนับ ใส่เยอะจริงๆครับทีมงานสีต้นเนี่ย เอาใจนายหน้าเอาใจ ลูกค้าครับ อ้าวไปเลยพี่ ดูครับ ใส่จนล้นนะครับ ว่าเว้ยได้รถไทยสกอตเลย เว้ยได้รถไทยจนไหนโอ้ยเนาะ ฮะ เต็งเตือนรถเลย นี่ครับคันที่สี่ครับวันนี้ก็วิ่งแค่สี่คันครับ คันนี้ก็ร็อกกี้ครับผม แต่งเรียบๆครับผมกระจกนาซาเล็กน้อย ไม่รกหูครับ พอดีพอดี ไม่รกหูไม่รกตา เออ ไม่รกหูพูดมาได้ อ๋อยังไม่พออีก อ้าวไป โอ้ <laughs> แต่จะนับเออ ใส่เยอะจริงๆครับเนี่ย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ